ครับ สวัสดีครับผม เจอกับคีแมนอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพามาประกอบปืนครับ ได้ยิง วันอาทิตย์ เสร็จทันพอดีครับ มาดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างครับ ครับผม เพิ่งเคลือบเสร็จนะครับ เป็นรางครับ อันนี้เป็นรางไม้มะค่าแต้นะครับ ตรงนะครับ อันนี้เป็นรางของช่างเกมครับ ช่างเกมจัดให้ สวยครับ งานละเอียดเนียน ร่องตรงเป๊ะเลยครับ มาดูอุปกรณ์กันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างที่จะประกอบครับผม ครับ หลักๆก็ไกครับ ตัวนี้ไม่มีเซฟนะครับ เดี๋ยวจะมาดัดแปลงใส่เซฟ เป็นเซฟกดเอาครับ เป็นเซฟกดด้านข้างตัวนี้ครับ เป็นกดล็อก ปีกครับ ปีกค้างคาว 45 เซน หรือ 50 เซนนี่นะ ครับชุดโรลเลอร์ สวยครับ เป็นโรลเลอร์ลูกปืนนะครับ ปืนอยู่ข้างใน เพิ่มการลื่น ครับยาง ตัวนี้15 มิลครับ ใหญ่เหมือนกันนะครับ ดึงแต่ละทีพุงแดงหมดแล้วครับ ท้องแดงหมด ก็เป็น พวกน็อต เราจะเอาสติกเกอร์มาติด สติกเกอร์ลายธงชาติ เพิ่มความสวยงามครับผม ครับ เรามาเริ่มประกอบกันเลยครับ จะใส่ปีกก่อนนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ3ตัว ต่อไปก็มาใส่เลอร์ครับ2ตัว 2ตัวนี่ลูกปืนสวยๆเลยครับ เป็นลวดลายสวยครับ มาใส่เลยครับ
น็อตสองตัว ปกติเป็นเบอร์ 10ขันอีกทีเบอร์ 10จับข้างล่างก็ไขควงข้างบน แล้วมันจะต่าง
น็อตตัวเมีย
ขันคร่าวๆก่อน โอเคเรียบร้อยครับ ตัว
ขั้นตอนต่อไปก็มาใส่ไก่นะครับ มาเลยครับ โอเคครับ ใส่ไปเลย พอดีครับ ช่างเกมก็เซาะลองมาพอดีเลยครับ กับ น็อตจะเน้นเป็นหัวกลมนะครับ ที่มันจะไม่เกี่ยวสายนะครับ หัวกลม ถ้าเป็นหัว ที่ว่า หัวทั่วไปนะครับ จะชอบติดเชือกเวลาเรา เสียบดอกเข้ามาทำให้ลูกดอกขาดได้ครับผม ใส่ไปเลยครับ
มีสว่านเลยครับไขควงครับ
หมุนเข้าไปเลย เอาแค่ตึงๆมือนะครับ ไม่ต้องถึงกับแน่นมากมัน เพราะว่ามัน ยึดกัน3ตัว1 2 3หน้าหลังครับ ไม่มีหลุดครับ โอเคครับเรียบร้อย ครับมาเริ่มใส่ยางกันเลยครับ มัดเรียบร้อยละ อะไรครับ สอดเข้าไปเลย สอดเข้าไป สอด ตึงพอดีนะครับ โอเค ครับ ตึง ร้อย ตึงครับ ตึงพอดีครับบีบดูก็ได้ไม่หย่อน <coughs> ไม่หย่อนมากครับพอดี อันนี้จะเพิ่มได้อีก2เส้นนะครับ 1 2ครับ อีก2เส้น 3เส้นครับทั้งหมด นี่ครับใครอยากได้ความแรงเพิ่มความแรงเข้าไปอีก1คู่ ครับ จะมาสอด สอดเข้าไป เป็นปมครับ ก็เพิ่มเข้าไปครับ อันนี้เป็น นี่ เพิ่มเข้าไปครับ อีกหนึ่งเส้น เอามาครับ ประกอบ ใส่พานท้ายครับ เกือบแล้ว นี่มาแล้วครับ เพิ่งติด สอดร่องไปแล้วครับ ใส่ไปเลย พอดี มา แล้วใส่น็อตกันเลยครับ
นี้ได้เจาะรูไว้หมดแล้วนะครับ ใส่ตัวเสร็จแล้วก็ มายึดที่ท้ายก่อนครับ
หัวเสร็จ ท้ายเสร็จ ก็มีตัวกลางครับ ยาวหน่อย ครับ ครับ เรียบร้อยครับ 3 ตัว ท้าย 1 ตัว นี่ก็จะมาใส่ขาจับรอกครับ ขาจับ ใส่กระสวยครับ ใส่ เชือก นี่ครับ นี่ครับ มากันเลยครับ เริ่มใส่เลย น็อตเจาะให้หมดแล้วนะครับ เจาะรูไปแล้ว ใส่ไปเลยครับ หมุนเข้าไป หมุนอย่างเดียว โอเค แน่นแล้ว อึ๊บ โอเค นะ นี่ ลูกดอก หัวพอก น้ำหนักดี ครับมาลองใส่ดูนะครับ ครับ ใส่ลูกดอก โอเค ใส่ลูกดอกมาแล้ว หมุน ให้ตึง โอเคสาย วิ่ง ครับ ร้อย นี่ครับ ครับผม ก็มีเท่านี้แหละครับ สำหรับคลิปนี้ ถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ประกอบปืนทำเองใช้เองไม่ยากครับ ขอให้แต่ตั้งใจทำครับผม สวัสดีครับ